สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ประจำวันที่ 9 มกราคม 2023 ครับ ก็เข้าเรื่องเร็วๆกันไปเลย ก็จะมาดูในเรื่องของตลาดซื้อขายในสัก 2-3 ทีมใน premier league นะครับ ก็จะพูดกันสั้นๆ เอาแค่ให้ได้ใจความก็พอ ไปกันที่เชลซีก่อนเลยครับ ทีมที่พยายามจะปาด พยายามจะ hijack หลายๆ ทีมที่มีข่าวกับนักเตะหลายๆคน โดยมันเล่นเอาที่คนนี้เลยก่อนครับ มาคุสตูลามครับ ก็เชลซีก็เจรจาที่จะเซ็นสัญญากับ ตูลามจากโบรุสเซียมึนเช่นกันบัตครับมาร่วมทีมให้ได้ หลังจากที่มีข่าวว่าแมนยูก็อยากได้ทางด้านของลิเวอร์พูลก็มีข่าวกับตูลาม แล้วก็แม็กซิแมงก็บอกว่าเฮ้ยตูลามอย่าไปลิเวอร์พูลเลยมาอยู่กับนิวคาสเซิลดีกว่า สุดท้ายข่าวที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าโรมาโน่เนี่ยก็บอกว่าสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยกำลังเปิดการเจรจากับกลัดบัตรอย่างจริงจังเกี่ยวกับโอกาสในการเป็นไปได้ ในการคว้าตูลามเข้ามาในเดือนนี้นะครับโดยเขาก็กำลังดูเรื่องเงื่อนไขว่าจะยังไงกันดี เพราะว่าทางด้านของตูลามนั้นก็ไม่มีความต้องการที่จะต่อสัญญากับกลัดบัตรต่อไปทำให้ทางด้านของสิงห์หนุ่มนะครับจำเป็นต้องปล่อยออกไปตั้งแต่ตอนนี้ หรือจะยอมใช้งานจนจบฤดูกาลแล้วก็ปล่อยไปแบบไร้ค่าตัว ด้านของตูลามก็ทำผลงานได้ 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ครับจากการลงสนามใน 17 นัดในทุกรายการ นะครับโดยมีอินเตอร์มิลานบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อย่างที่บอกนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลก็อยากได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเป็นสิงห์บลูเชลซีที่อาจจะปาดหน้าอีกแล้วนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยนอกจากจะปาดหน้าตูลามแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือจะไปกำลังจะปาดหน้ามูริกจากอาร์เซนอลเช่นกันนะฮะจากเชลซีครับลอนดอนด้วยกันมาดูที่สเปอร์ครับสเปอร์ก็มีข่าวว่าจับตามองจอร์แดนพิกฟอร์ดครับจากเอเวอร์ตันครับเพื่อจะดึงมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแทนที่ของทางด้านอูโกโยริสครับทางด้านของพิกฟอร์ดเนี่ยก็มีสัญญาเหลือกับเอเวอร์ตันเหลืออีกแค่ 18 เดือนเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับการจะดึงตัวพิกฟอร์ดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีอีกหนึ่งทีมที่พยายามจะดึงตัวผู้รักษาประตูรายนี้ไปเช่นกันนั่นก็คือเชลซี อีกแล้ว <laughs> โอเคครับ แต่พิกฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเดียวที่ทางด้านสเปอร์ก็มีการเล็งตัวไว้อีกตัวหนึ่งก็คือดาวิดลายาครับผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดครับก็มาเป็นตัวแทนของโยริสเช่นกันเพราะโยริสเนี่ยหลังๆเนี่ยแกเหวอบ่อย แกทำพลาดง่ายๆบ่อยทำให้กุนซือเนี่ยคอนเต้ต้องการหาคนใหม่มาแทนโยริสและนอกจากอายุจะเยอะแล้ว แต่ความมั่นใจให้กับทีมดันไม่ค่อยมีเช่นกันครับลายาก็ทำผลงานได้ดีนะครับ อายุ 27 ปีปัจจุบันก็เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ 2024 เท่านั้น จากลอนดอนมาที่เมืองลิเวอร์พูลครับ ทางด้านสื่อครับฟุตบอลอินไซเดอร์นะก็รายงานว่ามอยเซส ไกเซโดครับมิดฟิลด์ของไบรตันมิดฟิลด์พลังหนุ่มมิดฟิลด์จอมขยันครับบอกกับเพื่อนว่าอยากย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูล รายงานว่าแข้งวัย 21 ปีเนี่ยก็บอกกับเพื่อนว่าเขาต้องการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะช่วยปั้นให้เขาเก่งมากกว่าเดิมได้โดยราคาของไกเซโดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้ก็ทางด้านของ CEO ของทางด้านไบรตันยังยืนยันว่ายังไม่มีข้อเสนอจากทีมใดเสนอเข้ามา นอกจากไกเซโดจะบอกเพื่อนว่าชื่นชอบลิเวอร์พูลแล้วมีอีกหนึ่งคนนะครับยอสโก กวาดิโอนี่กองหลังเนื้อหอมของแอร์เบไลป์ซิกครับก็บอกว่าเขาใฝ่ฝันที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก ใฝ่ฝันอีกแล้ว ดาวเตะวัย 20 ปีครับเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในยุโรปก็ระบุว่าลิเวอร์พูลมีสถานะที่พิเศษครับอยู่ในใจมาเสมอเขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กเขาเชียร์มากับพ่อเขาแบบดูเกมกับลิเวอร์พูลเยอะมาก เราเก็บใจในทุกๆรายละเอียดในทุกๆฤดูกาลมันเป็นสโมสรที่อยู่ในใจผมนะฮะคือทางด้านกวาดิโอเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครยื่นอะไรมาให้เลยนะครับก็เหลือเวลาอีก6เดือนที่จะเล่นให้กับไลป์ซิกก็เขาก็ไม่ได้รีบร้อนเขาก็ตั้งใจจะเล่นให้จบฤดูกาลนั่นแหละแล้วค่อยย้ายตอนที่จบฤดูกาลก็น่าสนใจนะกาดิโอก็เป็นข่าวทั้งกับเรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันกับจูดเบลลิงแฮมก็กำลังแบบเร่งเครื่องกันทั้ง2ทีมครับคือเล่นกันเต็มที่คือลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นต้องมีกองหลังตัวใหม่สักตัวแหละอย่างที่เห็นครับก็ไว้ใจใครไม่ค่อยได้ฟานไดก็ drop ลงไปแล้วกวาดิโอก็เป็นกองหลังชั้นเยี่ยมในฟุตบอลโลกอย่างที่เราเห็นกันแล้ว ไหนก็มาถึงนี่แล้วไปดูอีกข่าวนึงข่าวที่บอกว่าแม็กควายจะไปแอสตันวิลล่าจริงหรือไม่ เพราะว่าตกเป็นโอ้โหนอกจากสำรองของวารานนอกจากสำรองของมาร์ติเนสแล้วหลังๆไปสำรองลุคชออีกต่างหากแบ็กซ้ายยังแยกตำแหน่งเขาได้แล้วเลยทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าทางด้านทอล์กสปอร์ตก็ระบุว่าแม็กควายเนี่ยใกล้จะลงเอยกับแอสตันวิลล่าในเร็วๆนี้หลังจากมีการหารือแล้วก็รุดหน้าไปอย่างมากแต่ในทางกลับกันครับโรมาโน่ก็บอกว่าทางด้านแม็กควายกับมิลานเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับเพราะหลังจากที่สอบถามแหล่งข่าวใกล้ตัวแล้วเนี่ย ก็บอกว่าตัวแทนนักเตะและก็สโมสรก็ปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ก็ทางด้านแม็กควายครับฤดูกาลนี้ได้เล่นไปเพียง13นัดเท่านั้นโดยตอนหลังกลายมาเป็นตัวสำรองอย่างที่บอกไปกระทั่งกับลุคชอที่เป็นแบ็กซ้ายของทีมก็ยังลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและทำหน้าที่ได้ดีด้วยคาเซมิโร่ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีครับบริกลายเป็นตัวเลือกอันดับ ท้ายๆเลยจะได้ลงมาก็ตอนที่เกมเล่นไปแล้วประมาณสัก 60-70 นาทีแล้วทีมต้องการจะอุดและส่งแม็กควายลงมา พอส่งแม็กควายลงมาก็บอกเลยว่า หัวใจไม่ดีเลยสำหรับแฟนบอล <laughs> แต่ก็ต้องให้โอกาสนะครับเพราะเขาก็ เท่าที่เห็นเวลาที่ลงไปในช่วงหลังๆก็ทำผลงานที่ดีจริงๆนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังส่งตัวแทนไปเจรจากับมิลานซิคิเนียเซนเตอร์ของทางด้านอินเตอร์มิลานนะว่าเขาก็กำลังจะหมดสัญญาในจบฤดูกาลนี้ เหมือนว่าทางแมนยูเนี่ยไปคุยว่าอย่าต่อสัญญานะเดี๋ยวหมดสัญญาแล้วมาอยู่ด้วยกัน แล้วอย่างนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เชียวเหรอที่แมนยูจะปล่อยแม็กควายออกไป นะครับแต่การเจรจาเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะตอนนี้แมนยูเขาออกกฎมาหนึ่งกฎคือกฎโรนัลโด rule นี่ตั้งชื่อแบบให้เกียรติกันน่าดูเลยแต่เป็นกฎเนี่ยคือเป็นกฎที่เราจะซื้อนักเตะจะให้ค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยในระดับที่ไม่เกิน 200,000 ปอนด์ แล้วสกิเนียจะมาไหมครับถ้าได้ค่าตัวค่าเหนื่อยเท่านี้อ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคร่าวๆในช่วงเกี่ยวกับตลาดนักเตะ สำหรับวันนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ